สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกแล้วพี่น้อง ส่วนในคลิปนี้เนี่ยพี่น้อง จะพามาดูนาที่ ตัดใบข้าวช้าพี่น้อง ตัดใบข้าวช้า ก็คือประมาณว่า แนวไหนล่ะคือข้าวตรงนี้นะพี่น้อง จะว่าน้ำมันมาช้ามันก็ไม่ช้านะพี่น้อง มันมา ประมาณ ปลายเดือนสิงหาพี่น้องปลายเดือนก็ประมาณกลางเดือนมันฝนมันก็เริ่มมาแล้วปลายเดือนน้ำมันก็ท่วมหมดแล้วนะพี่น้อง แต่ที่นี่พี่น้อง แต่ที่นี่หน้านี่นะเจ้าของเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย เจ้าของเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย เพิ่นก็ ยากนะเนาะมันเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่ไกลนะพี่น้อง บ่แม่นคนบ้านผม ก็โดนๆเพิ่นก็สิมาเบิ่งนาเทื่อนึง ก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลนะพี่น้อง แล้วบัดนี้ไอ้คนไทบ้านนี่แหละพี่น้อง คนไทบ้านผมนี่แหละก็เขาก็เห็นเนาะว่านานี่เนี่ยมันหญ้ามันหลาย เขาก็เลยถาม ไอ้เจ้าของนาแหละว่าเขาสิตัดให้ฟรีนะพี่น้อง ตัดให้ฟรี คือเขาสิตัดให้งัวนะก็เลยพากันตัดเอาให้งัว แต่เจ้าของนาเพิ่นก็ บ่ได้มาเบิ่ง แต่ตัดก็ตัดช่วงกลางเดือนแล้วพี่น้อง ช่วงไอ้กลางเดือนกันยาแล้วแหละ วันที่เท่าไหร่วะวันที่18บ่18ก็19นี่แหละพี่น้อง18หรือ19เดือนกันยานี่แหละ ก็เลยพากันตัด โอ้รถมาก็บักหลายคันหนึ่งพี่น้อง แล้วบัดนี้ตัด น้ำนาก็มีน้ำเลยพี่น้องนาก็มีน้ำ พากันตัด แต่ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แล้วตัดแล้วบัดนี้ ตัดแล้วเจ้าของเพิ่นก็อยู่ไกลเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่ง พอบ่ได้มาเบิ่งปั๊บนี่ เพิ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยพร้อมแหล้วว่าง่าย พอบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่พอยามฮอดไอ้เดือนนี้นะพี่น้องเห็นบ่นี่ ถ้าตัดใบข้าวแล้วบ่ได้ใส่บำรุงนี่ มันสิต้นมันสิน้อยเด้พี่น้อง มันบ่ใหญ่เด้ กะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิตัดไอ้ใบข้าวไอ้ เดือนกันยานะพี่น้อง คือผมอยากแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเลยวันที่15กันยายนไปแล้วนี่ ผมบ่อยากให้ตัดพี่น้อง บ่อยากให้ตัด เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าพี่น้อง คือ ต้นข้าวนี่มันต้องมีเวลาสร้างลำต้นเด้พี่น้อง เฮาต้องให้เวลามันสร้างลำต้น คือจังอันนี้มันเขาตัดล่าเขาตัดวันที่18 19กันยาแล้วนะตัดแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกต่างหากนะ จนเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่เพราะว่าข้าวมันหาก็เริ่มกลมพี่น้อง ข้าวมันเพิ่งจะเริ่มกลมนี่ เบิ่งนี่ นี่เห็นบ่ นี่ ข้าวมันเพิ่งจะเริ่มกลม เบิ่งข้างล่างมันบักใหญ่หนึ่งแต่เบิ่งข้างเทิงนี่พี่น้อง นี่เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงนี่พี่น้อง กะพี่น้องผมอยากให้คำแนะนำให้แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เดือนกันยานี่ ถ้าผู้ใดสิตัดข้าวนะสำหรับนาผู้ใดที่หญ้ามันหลายอะเนาะ เดือนกันยานี่ ตัดข้าวนี่พี่น้องผมแนะนำว่าอย่าให้เกินวันที่15กันยายนพี่น้อง แล้วก็ตัดใบข้าวเดือนกันยายนนี่ผมแนะนำให้ ทำเฉพาะ ในเขาเรียกว่าอะไรในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นพี่น้อง ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น คือไม่จำเป็นก็อย่าไปตัดพี่น้องถึงเดือนกันยาแล้วนะ จำเป็นเท่าไหร่วะที่ถึงได้ตัดก็คือ น้ำมันมาช้า น้ำมันมาช้า หญ้ามันเยอะอย่างเงี้ยแบบนั้นเราตัดได้เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดนี่มันก็จะไม่ได้เกี่ยวแม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าเราตัด ในต้นเดือนกันยายนนี่พี่น้อง อันดับที่หนึ่งนี่เราต้องแน่ใจว่าน้ำนี่จะไม่แห้งนะพี่น้อง ภายใน2อาทิตย์เนี่ย สมมุติว่าเราตัดไอ้ต้นเดือนกันยานี่ ก็สักประมาณวันที่15กันยานี่น้ำจะต้องไม่แห้งนะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยไงพี่น้องใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นข้าวมันดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบอะไรของมันภายใน2อาทิตย์เนี่ยคือน้ำมันต้องคุมตลอดพี่น้องอย่าให้มันแห้ง เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของมันนะพี่น้อง ก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละว่า ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนะพี่น้องก็เหมือน มันจะเข้าก็เหมือนเราจะเข้างาน8โมงนะพี่น้องแต่ว่าเราตื่นสายแม่นบ่เราตื่นสายเราตื่น 7:50 อย่างเงี้ย เหลืออีกแค่10นาทีน่ะแม่นบ่เพราะฉะนั้นน่ะภายใน10นาทีนี้เราจะซื้ออะไรกินดีล่ะ เราก็ต้องอัดข้าวเหนียวหมูปิ้งแม่นบ่ข้าวเหนียวห่อนึงหมูปิ้งไม้นึงนี่โอ้กินเข้าไปนี่อิ่มเลยเพราะฉะนั้นนี่เหมือนกันนี่พี่น้อง เวลาเราตัดข้าว ในต้นเดือนกันยายนนี่อย่าให้เกินวันที่15พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะเราจะใส่ปุ๋ยยังไงล่ะ เราต้องเร่งปุ๋ยมันได้พี่น้อง เพื่อให้มันสร้างใบสร้างลำต้น คือทุกอย่างคือต้องเร่งรีบนะพี่น้อง ใส่ NPK เลยแต่เน้นยูเรียหน่อยเพราะว่ายูเรียเนี่ยมันสร้างใบสร้างลำต้น แม่นบ่เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เพราะการตัดใบข้าวนี่พี่น้อง เราก็เหมือนตัดปากมันนะ ตัดใบข้าวก็เหมือนตัดปากต้นข้าวนะเพราะว่าต้นข้าวมันใช้ใบในการสังเคราะห์แสงในการปรุงอาหารแม่นบ่ล่ะถ้าเราไปตัดใบตัดต้นมันก็ซ้ำว่าตัดปากมันนั่นแหละแม่นบ่กว่ามันสิงอกออกมาใหม่กว่ามันจะปรุงสารอาหารอะไรได้ใหม่กว่ามันจะรวบรวมสารอาหารใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเร่งนะพี่น้องเร่งสร้าง บำรุงต้นและใบของมันแม่นบ่ เพราะมันคือมันล้าแล้วนะพี่น้องมันล้าแล้วนี่เห็นบ่อันนี้เขาบ่ใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหน้านี่เขาตัดช้าพร้อมแหละผมว่า เขาตัดช้าด้วยแหละ นี่ ต้นก็น้อยๆหนึ่ง เบิ่งนิ้วก้อยผม น้อยๆ หนึ่ง ก็คือไอ้ตัดใบข้าวนี่ ต้องพิจารณาดีๆ พี่น้อง ดูความคุ้มค่ามันนั่นแหละ บางคนก็ตัดแล้วก็แบบเห็นเขาตัดก็อยากตัดนำเขาน่ะ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง ตัดใบข้าวนี่มันต้องเบิ่งนา เบิ่งสภาพนาเฮา น้ำมันถึงไหม น้ำมันจะมาไหม หรือน้ำมันจะแห้งก่อนไหม เฮาก็ต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศน่ะ นา เพราะว่านาบางคนน่ะ ไอ้ตัดแล้วนี่น้ำมันก็แห้ง คือจั่งนานี่น้ำมันเริ่มแห้งแล้วเด้นี่ แต่คือนาบางคนนี่ น้ำมันอุดมสมบูรณ์แม่นบ่ ตัดเดือนกันยานี่ มันก็ตัดได้อยู่ เพราะว่าน้ำมันบ่แห้งแม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ปัจจัยในการที่เราจะตัดใบข้าวไอ้เดือนกันยานี่พี่น้อง คือหนึ่ง น้ำคุณต้องมี สอง ปุ๋ยบำรุงได้ไหม อันที่สามนี่ เฮาต้องคำนวณว่า สภาพอากาศปีนี้เนี่ย สมมุติเราคิดว่าน้ำมันจะแห้งก่อนเวลาที่ข้าวถอดรวงไหม ถ้าเราคิดว่าน้ำมันจะแห้งก่อนน่ะ เราก็ไม่ต้องตัดพี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่ามันเสี่ยงมากเลยนะ เดือนกันยาเนี่ย มันเสี่ยง มันเสี่ยงที่แบบต้นข้าวมันจะสร้างลำต้นสร้างใบไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ลองพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง แต่ก็เหมือนที่ผมบอกอะแหละ มันเดือนกันยาเนี่ยให้ตัดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นพี่น้อง ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตัด แต่เหมือนของผมที่ผมตัดในวันที่ 3 กันยาน่ะก็ ต้นมันก็ใหญ่เด้พี่น้อง ต้นใหญ่เท่านิ้วก้อยอะ บำรุง ถ้าเราบำรุงได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรพี่น้อง แต่ถ้าเราบำรุงไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ปัญหามันจะเกิดพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเนี่ยบ่ได้ กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาถ่ายให้ดูว่าอันนี้เขาตัดข้าววันที่ 18 19 กันยายน เบิ่งนี่สภาพต้นข้าวพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ เบิ่งว่าตอฟาง ตอซังก็ยัง เห็นบ่ ยังเป็นข้อๆ ของมันอยู่ ยังไม่จาง ยังไม่ละลายเลยนี่ เห็นบ่ เพราะว่าตัดช้าพี่น้องเอ้ย อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากเตือนกันพี่น้อง โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ